สวัสดีครับ วันนี้เอาอาการของเครื่องซักผ้า Samsung Inverter นะครับ 10 กิโล ตอนนี้คือปล่อยน้ำนะครับ ปรากฏว่า น้ำไม่เข้านะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ solenoid valve นะครับ ตอนนี้คือซื้อมาแล้วนะครับ พร้อมที่จะเปลี่ยนนะครับ โอเค งั้น ไปดูกันเลย ถอดน็อต2ตัวด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วก็ พยายาม ค่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะแตก โอเค นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ ลืมครับลืมถอดตัว วาล์วน้ำนะครับ สันนิษฐานว่าตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินออกก่อนครับ ดำนะครับ ไม่มีน็อตยึดนะครับ ก็แค่งัดขึ้นนะครับ แล้วก็ ถอดออกไปนะครับ ตัวนี้คือ ของเก่านะครับ คิดว่าเสียนะครับ อันนี้คือคิดว่าของใหม่นะครับ เดี๋ยวพันเกลียวนิดนึงครับ ครับพันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พยายามนะครับ งัดเข้าไป นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ สีน้ำเงิน และสีดำ อ่ะคราวนี้ เราพยายาม ไม่ปิดฝานะครับ เพื่อท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ว่ามันสันนิษฐานถูกหรือผิดนะครับ เสร็จปะ นี่ครับ น้ำไหลแล้วครับตอนนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ซื้อมา โซลินอยด์วาล์วตัวนี้ซื้อมาเป็นแบบเข้า1ออก2นะครับ ในราคา180 กว่าบาทนะครับ แต่ว่ารวมค่าส่งแล้ว227 บาทนะครับ ดังนั้นถ้าเครื่อง ซักผ้าของคนใดนะครับ มีปัญหาคล้ายกันก็ สามารถที่จะ แก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับนี่5 ทีก็เสร็จแล้วนะครับนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามครับ สวัสดีครับ